สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เดินทางมาถึง CAIRO นะคะแล้วก็ ต่อรถไปMansuraเพื่อจะกลับบ้านก้านะคะแล้วก็แม่ก้าค่ะทำเป็ดทำกับข้าวรอไว้นะคะ ต้อนรับนะคะ เรากลับมานะคะแล้วก็เรามีความสุขมากค่ะได้กลับมาถึงบ้านก้าแล้วนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยมามากค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พักรถใช่ไหมก้า นั่งจากเมื่อคืนโอ้โหทรมานมาก
ใช่ ใช่
กี่ชั่วโมงแล้วอะตอนนี้6:28เมื่อ
เช้าแล้ว
เช้าแล้วเมื่อคืน เมื่อวานรถออกประมาณ 3 ทุ่ม 10 11 12 1 2 3 4 5 6 6 8 ชั่วโมงครึ่งแล้ว 9 10 11 12เหลือ4 ชั่วโมง
อืม
4 5 6 ชั่วโมง ได้ละ เหนื่อยมาก ก้าเขาเรียกขึ้นรถแล้วก้า ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่า บรรยากาศรอบข้างทะเลทรายนะคะ สัญญาณอะไรก็ไม่มีติดต่ออะไรก็ไม่ได้นะคะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่มีอะไรเลย
รถเราจอดอยู่คันเดียวนะคะตอนนี้ จะบอกว่าตั้งแต่อยู่ที่นี่อยู่ที่ทะเลทรายจนอิ่มไปเลยค่ะ
อืม
สัญญาณก็ไม่มี
สัญญาณก็ไม่มี
ใช่
อะไรเลยก็ไม่มี
ต่อให้ใครโทรได้ก็โทรไม่ติด โทรแล้วแบบฟังไม่ได้
ใช
ส่งข้อค่วามมาก็มองไม่ได้บางที เออ นั่นแหละ ตายละ นี่นะคะ วันนี้วันที่24เอ้ยไม่ใช่24ใช่ไหมใช่24
24
เออ24นะคะ 9:48ตอนนี้ยังไม่ถึง ประมาณอีก 2 ชั่วโมงครึ่ง
ใช่
ก็ประมาณรวมๆแล้วก็15 ชั่วโมงนะคะนั่งรถบัสจากอัสวานไป CAIRO
ไคโร
โอ้โหทรหดมากนั่งจนเจ็บก้นกดเจ็บตูดหมดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ถึงนอนแล้วนอนอีก
ตะคะเล เปียกไหม
วันนี้ไม่เปียกเพราะว่ามันมีแอร์
อืม
รถบัสต้องมีแอร์ไม่มีถ้าไม่มีแอร์นั่ง15 ชั่วโมงนี้ตายแน่นอน
อืมใช่
สองข้างทางก็คือจะเป็นทะเลทรายจ้ะจะไม่มีสัญญาณอะไรทั้งนั้นจ้ะ ติดต่อกันไม่ได้เลยจ้ะ ที่นี่ส่วนใหญ่ที่นี่อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีด้วย คือโทรหาใครก็ไม่ได้ด้วยเอาจริงเล่นอะไรก็ไม่ได้คือเล่นได้แป๊บเดียวแล้วก็เล่นไม่ได้เลย จะประมาณนี้นะคะ ดูหัวเหอสิไปหมดแล้ว โอเค24 เมษายน 2568 2020 15แค่นี้ก่อน
นะครับ
นะครับแค่นี้ก่อนนะคะบรรยากาศระหว่างทางตอนนี้ใกล้จะอยู่ในไคโรแล้วใช่ไหมนี่ทางเข้าไคโรจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งของอียิปต์นะคะเราเดินทาง3
ใช่
ทุ่มถึงที่นี่ตอนนี้เที่ยงครึ่งเดี๋ยวไม่ถึงสถานีเลยดูมีคุณลุงด้วยคุณลุงขับรถเวปป้าหรือเปล่าเอ้ฮัลโหลไคโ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 ลเห็นไหมคะขยะขยะตรงนั้น
بس معبد أبو سمبل ده على ما وصلت له كنت رايح في جنب كده.
ขยะนะคะ
ده كانت بتقول فعلا مقلب الزبالة. قلت لهم ده مقلب زبالة.
โอ้ มีวงด้วยรถไฟข้างล่าง
امسك تصور يا عم بتصور. بقول لك أنا لما وصلت أبو سمبل
มายืนทำไมตรงนี้
قال لها بس، قلت لهم كنت قايل لها بس أنا هنام بقى ساعة كده اهو في الظل نوم.
โซลาร์เซลล์นะคะไม่เหมือนตอนที่เราไปที่ไหนอันนั้นไปอะไรนะอีฟูใช่ไหมที่มันยาวๆ40
ใช่
กิโลป่ะ
ใช่เป็น40 كيلو.
เออนั่น40 กิโลเลยนะ
อันนี
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรจ้าข้างบน
้ مسجد
อ๋อมัสยิดเหรอ
ใช่
ใหญ่จังข้างบน
Because they have nickname for Cairo, the city of the thousand masjid.
อ๋อโอเค
أكو أني بن كاسترنا تلاك.
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
آه دي القلعة، قلعة صلاح الدين اللي الشرقي.
นี่นะคะ
تلاك أني castle for King صلاح الدين.
Castle for King อะไรนะสลาตีน
صلاح الدين.
นี่นะคะ
آه.
เราจะเห็นนะคะ
الشرنوبي. The one who make Palestine free
เออ อ๋อ
before.
อ๋อนี่ไง
This is his castle.
นี่ไงเออ
إن شاء الله next time when we are coming to visit Egypt, I will take you inside.
แต่เราเห็นได้ข้างนอกนะคะเราไม่เข้าไปข้างในเพราะว่าเราเหนื่อยมากแล้วเราพอแล้วนะคะทริปนี้คนบ้าอะไรวันหนึ่งเที่ยว6ที่บ้าไปเลยโอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะอันนั้นมัสยิดด้วย
لأن إيه ده؟
นี
اللغة
่
اللغة أنا رايح لهم بتكلم إنجليزي وبعدين البتاع أني محمد علينا.
นี่ โอ้ มูฮัมหมัดอาลีตรงนี้อ๋อมูฮัมหมัดอาล
ده مش ده جامع محمد علي؟
ี
آه.
มูฮัมหมัดอาลีนะคะมัสยิดโอเค
هي كانت عايزة تروح وقلت لها تعالي ما اوديك. قلت لها صراحة. قلت لها خلاص يا عم سيبنا ستنا السيدة زينب. قلت لها يلا
นี่
كده قشطة.
อยู่รอบข้างมูฮัมหมัดอาลีนะคะนานมาถึงแล้วทุกที่ เรามาครบแล้ว
ไปทุกที่แล้ว
ที่แล้ว มัสยิดเก่าแก่มูฮัมหมัดอาร
ใช่นี่ก็เป็นีมัสยิด Because the Cairo is the city of the thousand masjid.
อ๋อ thousand มัสยิดเลยเหรอ
ใช่
โอ้เยอะ
It's a nickname for Cairo.
มาก อุ้ยน้องน้องอาบน้ำน้องแก้ผ้า
يلا صوريهم بس صلوتي ملوطي ونزل
ฉันถ่ายเห็น <laughs>
دي لا.
เอานี่ขุดอะไรขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุม เดี๋ยวไปเรากลับบ้านเลยเราไม่กินอะไรเรานั่งรถกลับบ้านเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วดูก่อน
มาม่า มาม่าทำเป็ดรอไว้แล้ว
ใช่
ทำเป็ดทำไก่ย่างรอไว้แล้วมาม่าเมื่อไหร่จะถึง บ้านก้าเขามี ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ด้วยเขาออร์แกนิกนะไม่ต้องไปซื้อใช่ไหม
ใช่
เออ นี่ มัสยิด มูฮัมหมัดอารี
อืม
พอก่อนแค่นี้ก่อนนะ มาแล้วใน เมืองไคโร นี่ก็คงเป็น
ใช่ very old. Now we are
มัสยิด เหมือนกันใช่ไหม
in old Cairo.
ประมาณนี้
See, it's very old.
นี่นะคะ
See the design.
อืม
It's very very old.
ดีไซน์ มันเก่าเพราะว่าด้วยการทาสีแล้วก็มันมีฝุ่น
อืม
ฝุ่นไปเกาะแล้วก็ทาสีอะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่มีใครละหมาดที่นี่นะที่รักอันนี้เป็นประมาณ museum นะ
เอาเป็น museum ไปแล้วนะคะ นี่ บรรยากาศรอบๆ
They call that area Old Cairo.
อ๋อ The Cairo
อืม
ดูดิ นี่นะคะบรรยากาศเก็บให้หมดจ้ะทุกอนู ของวันที่ 24 ผู้คน บ๊ายบายให้กล้องด้วย
อืม
เห็นไหม เขาเห็นเราด้วย เราถ่ายมุมด้านขวามือนะคะเพราะว่าเรานั่งด้านขวามือ ทุกคนได้มาเที่ยว
Body deep, body deep.
กับเราเหมือนเราเลยนะจ๊ะไม่ต้องเสีย ตั๋วเสียตังมานะคะก็ได้เที่ยวเหมือนกันแล้วเพราะว่าเราเก็บรายละเอียดทุกช็อตจริงๆให้มากที่สุด
ใช่ แต่เหนื่อยนะที่รัก
เหนื่อยเราเหนื่อยเขาไม่เหนื่อยไง <laughs> เหนื่อยมาก เดินแบบไป
จำได้ว่า
แต่ละที่ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่จำได้ไหมนะที่รักไปอาบูซิมเบิลเป็นยังไงอ่ะ
โอ้บูซิมเบลแบบโอ้สุดยอดมากเลย
ใช่
เราไปแบบ ปกตินะเราไม่ได้ไปแบบ ไอ้นั่นอุ้ยตายขนมปัง นี่ตลาด
Market.
อืม คือ
Street market.
ใช่ คือเราไปแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ local เลยอะแบบ
ใช่
เราไม่ได้แบบว่านั่ง flight นั่งอะไรไป ไปแบบดิบๆไปเลย local จริงๆ เพราะเรางบน้อยนะคะ เราเที่ยวแบบงบน้อย
And if you recognize
ดูดิ
there is a difference between Cairo streets and Luxor and Aswan streets. Here it's very crowded.
เออ
คนเยอะมาก
คนเยอะคนเยอะใช่ crowded นี่นั่นอ๋อ นั่นละหมาดเขาละหมาดข้างใน
ใช่ This mosque also it's very old.
จะบอกว่ารถบัสคันนี้มีแค่ไม่กี่คนเองนะคะ ประมาณไม่ถึง10คน
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน อันนี้รวมคนขับแล้วนะเจ็ดคน คนขับสองคน
กาเตมีกอง
ของเนี่ยเขาฝากของมากกว่าไม่ได้เดินทางเอาของมาส่ง คนนี้นี่จะสูบชิชาเป็นหลักสังเกตได้ ชอบจริงๆเลยชิชาเนี่ยมะนาวค่ะมะนาวนี่3 นาที 18 นาทีนะคะคลิปนี้ ไปเรื่อยๆจ้ะ ไปเรื่อยๆจ้ะ เราอยากให้เห็นบรรยากาศจ้ะ มันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะจ๊ะ เห็นไหมคะ มีร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะจ๊ะ นี่ น้องจูบตังทำไมเมื่อกี้เห็นไหมนี่เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์
ชุบตัง ใช่ไหม
ใช่
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
He was selling something.
อ๋อโอเค
ขายอะไรน้อง
ไม่ได้ขายอะไรน้องเดินจากอันไหนไม่รู้เมื่อกี้แป๊บหนึ่ง
He is selling something and he just make his first deal
อืม
of the day.
ดูดูน้อง น้องไม่ไปโรงเรียนเหรอ อู้ด้านนู้นสวยจังเลย แต่เราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้นั่งด้านนู้นอีกด้านหนึ่งเรามองเห็นว่าเมื่อกี้มันไอ้นี่ จะถึงแล้วใช่ไหม เราปิดกล้องกันดีกว่า นี่สถานีอะไรสักอย่างแหละ ไม่รู้ นี่คืออะไรอะกะ
เป็นบ้านนะที่รัก
สถานี อ๋อเป็นบ้านเหรอนี่ นี่บ้านคนเหรอ
Or maybe it's a government building.
นี่อันนี้ government ค่ะ
Yes, but it's very old. It looks very old.
ใช่ government
Yes, I think it's a government building maybe like
government building ร้านทำผม มีเด็กน้อยเดินกับแม่ คุณตานั่งกินกาแฟ นี่คุณตาเดินไปไหนอ่ะ มีหมา โอ้โห ชุมชนหมา น้องหมา มีชุดว่ายน้ำด้วย มันจะแบ่งเป็นโซนเมื่อกี้ขายเฟอร์นิเจอร์ อันนี้แบบว่าเป็นแบบย่านแบบคนเดินอะไรอย่างเงี้ย อีก2 นาทีใช่ไหมคะ2 นาที
อีกประมาณ 2-3 นาที
2-3 นาทีนะคะ นี่ขายเครื่องไฟฟ้า อันนี้มูซาล่าเหรอ
ใช่
มูซาล่า
อันนี้มูซาลามูคาลี
อ๋อ โอเค พี่ก้ามูคาลิกนะคะ อันเมื่อกี้มูซาล่านะคะ มูคาลิก
มาดามอียิปต์
เอ๊ะบูลลี่มี
ไม่เป็นไรบุรียูไอโคชิงชิงอยู่เป็นมาดามอียิปต์แล้ว
เออ
มีสามีเป็นคนอียิปต์ใช่ไหมใช่ไหม
เออ เออ
เออ อยู่เป็นมาดามอียิปต์
เออ อ่ะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เราก็มาถึงท่ารถแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงไคโรแล้วนะคะ
ใช่
ใช้เวลา 16 ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ
ใช่ที่รักอากาศที่นี่เป็นยังไงอ่ะ
ใช่ อากาศที่นี่ไม่ร้อนจ้ะ แตกต่างกับที่เรามามากเลยจ้ะ
ไม่ร้อน
อากาศที่นี่ดีค่ะ ไม่ร้อน แดดอ่อนๆนะจ๊ะ
ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อะไรหรอกไม่อะไรเลยอากาศดี
ไม่ร้อนไม่หนาว ใช่ อากาศดี มีแดดแต่ไม่ร้อนอ่ะ แต่บ้านก้าก็คือยังหนาวอยู่นะจ๊ะ หมาม่าบอกใช่ไหม ยังหนาว บ้านก้าจะเป็นแบบหนาวๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวปิดกล้องก่อน เดี๋ยวลงรถละ เราก็ลงมาจากรถบัสแล้วนะคะ แล้วก็อากาศดีมาก รู้สึกอารมณ์ดีมาก อากาศเย็นนะคะ มีลมพัดอ่อนๆ เย็นๆ นี่เรารอ อะไรนะ รถมารับเพื่อที่จะไป สถานีไมโครบัสใช่ไหม จะกลับ เมนซูล่านะคะ อีกประมาณอีก2 ชั่วโมงอีกใช่ไหม2 ชั่วโมงเลย จะกลับเมนซูล่า ตายละ เดินทางเป็นวันๆเลยจ้ะ จาก 16 ชั่วโมงบวกอีก2 ชั่วโมงเป็น 18 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะคะ แต่ก็ต้องหนักเพราะเนาะ
ใช่
ก็ต้องรอนะคะ จะให้คนเขาก็มารับก็เวลาก็ไม่รู้อีกว่าจะมารับยังไง เพราะมันเมเนจเวลาไม่ได้จริงๆ <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนนะ คือบรรยากาศรอบข้างนะคะ ที่จะไป ไมโครบัสใช่ไหม นี่ก็ยังอยู่ในเมืองไคโรนะคะ จอแจเชีย ดูรถสิ แต่ประมาณนี้
What is Egypt كل باب.
<laughs> ข้างหน้าจะถึงแล้วหรือเปล่ากัน โอเค ให้ดูประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็ นั่งรถบัสแล้วเนาะ ไม่ได้ไม่ไมโครบัสไม่รถบัสรถแวนอะ
ใช่
กลับไปเมนโซล่านะอีก2 ชั่วโมง
ไม่ طبعا 1 hour 20 minutes, 1 hour, 1.5 hour something.
อ๋อ อ๋อ ชั่วโมงครึ่งเองกล้าบอก โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ระหว่างเดินทางกลับบ้านก้านะคะ เห็นไหมคะ เขายืนขายของแบบนี้เลย เดี๋ยวดูนะคะ คุณป้ายืนกลางถนนเลยค่ะเขาขายของ ป้าคะป้าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ป้าขายของกันกลางถนนเลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเร็วนะขับเร็วเมื่อกี้ นี่นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านก้าแล้วนะคะสักทีใช้เวลาทั้งหมด 19 ชั่วโมงค่ะ นี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว มาม่าทำกับข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าวนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เปิดนะคะ นี่คือข้าวนะคะ ข้าว
ข้าวอียิปต์
ข้าวอียิปต์เนาะ ใส่อะไรไปบ้างอ่ะ
ทำกันใน oven นะ
อ๋อใน oven โอ้ ดูดิ นี่น่ากิน นี่อะไรอ่ะ
นี่
ไก่
Chicken potato oven.
Chicken potato นะคะประมาณนี้เป็ดนะคะ
لونه حكاية.
นี่นะคะงั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนอนก่อนนะคะ เหนื่อย บ๊ายบาย